เริ่มการอัด 1 2 3 4เดี๋ยวผมจะมา test CPU นะครับ i5 6600 นะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อมาจากพี่ท่านหนึ่งนะฮะ ก็ผมเจอปัญหานะครับ ก็คือเปิดไม่ติดนะฮะ บอร์ดที่ผมใช้ test นะครับ เป็น Gigabyte นะครับ H110M DS2 นะครับ แล้วก็ CPU ที่ทำการ test ก็จะมี i5 6600K i5 6600K นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายไปด้วยนะฮะ นี่ i5 600K ครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ i3 6100 นะครับ เป็น gen เดียวกันหมดนะฮะ gen 6 แล้วก็ CPU ที่อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็น i5 6600 นะครับ ผมทำการโฟกัสนิดนึงนะฮะ อันนี้นะครับ 5600 นะครับ แล้วก็ sink ผมการทำการ ตั้งวางลงไปเฉยๆนะฮะ อันนี้เริ่มจาก i5 600 ก่อนนะครับ ที่ได้ทำการซื้อมานะฮะ นี่ผมจะวาง sink ลงไปนะครับ โอเค ผมทำการวาง sink ลงไปเรียบร้อยแล้ว ผมขอซูมออกนิดนึง ให้ซูมเข้า โฟกัสนิดนึง แล้วก็ ผมทำการ จอ อันนี้จอนะครับของ HP นะฮะ เป็นรุ่นเก่าผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ แล้วก็ power ก็เป็น Corsair นะครับCX 500M นะฮะ อันนี้นะครับ แล้วก็ นี่ CPU ที่บอกไปตอนข้างต้นนะครับ i5 600K แล้วก็ i3 6100 นะครับ ทีนี้ ผมทำการเปิด power supply ตัวที่อยู่ในบอร์ดตอนนี้เป็น i5 6600 นะครับ ที่ทำการซื้อมานะฮะ โอเค ผมเปิด power supply ผมกดเปิดสวิตช์ ตอนนี้ติดแล้วนะฮะ มีลำโพงไบออสด้วยนะครับ ไม่ติดนะฮะ ดับไปแล้ว ไม่ติด สตาร์ทขึ้นมาใหม่ พัดลมปรากฏว่ามีเสียงรุนแรงนะฮะ แล้วก็ดับไปนะครับ โอเค ผมจะทำการ ดับมันนะฮะ ผมทำการปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ยก อันนี้ออกนะฮะ แล้วก็ หันไปปิดสวิตช์อันนี้ก่อนนะครับ เซฟไปก่อนนะฮะ โอเค ตัวนี้ แล้วผมก็กลับมาอันนี้ ผมปลด i5 นะครับ 600 ออกนะฮะ แล้วก็ หยิบมันขึ้นมา ก็เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา i5 6600K นะครับ ใส่มันลงไปนะ โอเค นี่ i5 600K นะครับ กระดองไม่ค่อยสวยนะ ตัวนี้ได้มาสักพักแล้ว โอเค วางไปเรียบร้อย แล้วก็ ผมทำการหยิบซิงค์ ปิดสล็อตนี้ก่อน แล้วก็ หยิบซิงค์ ปิดมันลงไปเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องการ เปิดสวิตช์ไฟ แล้วก็เปิด power supply แล้วก็ ทำการกด โอเค รอนิดนึงนะครับ โอเค ติดนะฮะ มาขึ้นที่จอเรียบร้อย ผมเปิดเข้าไป ที่ Easy Mode นะครับ ทีนี้ก็ จะปรากฏว่าเป็น i5 600K นะครับ ผมทำการ ปิดนะฮะ ก็กดปิด power กดปิดสวิตช์ แล้วก็ ผมยกซิงค์ออก แล้วก็ผมเอา i3 นะครับ 6100 ใส่ลงไปนะฮะ เดี๋ยวผมเอา i5 600K ของผมออกก่อน หยิบออกมา เอาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมเอา i3 6100 นะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ ปิด สล็อตนะครับซ็อกเก็ต หยิบอันนี้ขึ้นมานะฮะ เอาวางลงไป ตรงนี้ ผมก็ทำการ มาตรงนี้ก่อนเปิดสวิตช์ปึ๊บ ผมเปิดอันนี้ power จึ๊ก แล้วผมก็กดเปิด จึ๊บ ติดนะครับ อาที่หน้าจอ แล้วผมก็กดเข้าไปที่ easy mode ก็มาดูตรงนี้ i36100 นะครับถูกต้องนะฮะ ทีนี้ ผมก็ทำการปิด จึ๊บ ปิด power ปิดสวิตช์ไป แล้วผมก็กลับมาที่ i5600 ตัวด้านบนนะครับที่อยู่ด้านบน ผมหยิบซิงออกก่อน แล้วผมก็ปลดอันนี้ออก i36100 โฟกัสนิดนึง จะรู้ว่าใช่ โอเคหยิบมันออกมา วางไว้ตรงนี้ ก็เอา i5600 ใส่มันลงไป ปิดซ็อกเก็ต โอเค i5600 นะครับ ผมทำการ เปิดสวิตช์ เปิด power อ๋อปิดก่อน ลืมวางซิงค์ แล้วก็วางซิงค์ลงไป เปิดสวิตช์ กด จึ๊ก ให้บูต พัดลมหมุนแรง ดับ ติดใหม่ พัดลมหมุนแรง โอเคดับเอาเป็นว่ามันไม่ติดนะฮะ โอเคผมกดปิดสวิตช์ อีกรอบนึง โอ้ย ติดโอเค ผมยกซิงค์ออก มาวางตรงนี้ แล้วก็มาถ่ายอีกทีหนึ่งว่า นี่คือ i5600 นะครับ ตรงด้านข้างซ็อกเก็ตเขียนว่า 0031 นะครับ ตรงกันกับที่ พี่ถ่ายรูปขายไว้ในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็ยัดย้ายไปนิดนึง นี่ครับ 00031 นะฮะ ตรงกันนะครับกับ ที่พี่ได้ โพสต์ขายไว้นะครับ กับตัวที่พี่ได้โพสต์ขายไว้นะฮะ โอเค ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะฮะจบเพียงเท่านี้ จะได้สังเกตง่ายๆทำมือถ่าย2อย่างนี้ก็จะได้สบายใจนะครับ โอเคเอาเป็นว่าจบเท่านี้นะครับ 1 2 3 4